พวกเองสองคน เฝ้ามันไว้ให้ดี ครับสารวัตร คุณเขี้ยว มีอะไรเหรอครับ
ไม่มีอะไรหรอกครับสารวัตร ผมแค่จะมารับตัวไพลินไปที่กระโจมผม
แต่พ่อเลี้ยง
สารวัตรครับ ถือว่าผมขอแล้วกันนะครับ เฮ้ยเอาตัวไป
ฉันไม่ไป
เธออย่าเล่นตัวไปเลยสิไพลิน นี่ฉันกำลังช่วยเธออยู่นะ เธอลองคิดดูดีๆสิ ถ้าเธอยอมเป็นเมียฉันเนี่ย เธอก็ไม่ต้องมาโดนมัดแล้วก็โดนจับอยู่ในนี้
ฉันยอมถูกขังไปตลอดชีวิต ดีกว่าที่จะต้องเป็นเมียคนอย่างนาย เขี้ยว
เธอจะยอมหรือไม่ยอมก็แล้วแต่ แต่ยังไงคืนนี้เธอก็ต้องเป็นของฉันอยู่ดี ไป
ปล่อยนะ ฉันไม่ไปไป ไป
เฝ้าไว้ให้ดี
เธอเกลียดฉันมากไหม เธอเกลียดฉันมากใช่ไหม ดี งั้นวันนี้เนี่ย เธอจะได้คนอย่างฉันเป็นผัวเว้ย
อย่านะเขี้ยว
อย่านะเคี้ยว โอ้ยอยากจะหัวเราะให้โลกแตก ไม่มีใครหน้าไหนเนี่ย มาห้ามคนอย่างไอ้เขี้ยวได้หรอกเว้ย
อย่านะเขี้ยวปล่อยฉันไอ้เขี้ยว
พ่อบอกให้พ่อก่อนไง
สารวัตร เอาไพลินไปขังไว้ที่เดิมก่อน ตามพ่อมา
คุณไพลิน
คุณไพลินปลอดภัย โชคดีนะ ที่พ่อเลี้ยงมาห้ามคุณเขี้ยวไว้ได้ทัน ไม่อย่างนั้นแล้วก็ เฝ้าไว้ให้ดี
พ่อนะพ่อ พ่อก็รู้ว่าผมอยากได้ไพลินมาตั้งนานแล้วแค่นี้พ่อมาห้ามผมทำไมอ่ะ
เฮ้ย ใจเย็นก่อนสิว่าไอ้เขี้ยว ทันทีที่พ่อได้โฉนดคืนมานะเว้ย เอ็งจะเอาไพลินไปทำอะไรก็ตามใจเองนะ เอ็งอดทนรอสักนิดหนึ่งก่อนสิว่าถ้าขืนเอ็งเอาไพลินทำเมียตอนนี้นะเว้ย นางหนูไพลินมันอาจจะไม่มีราคาในสายตาของไอ้ยอดพ่อก็ชวดโฉนดพอดีสิวะ
พ่อ
เฮ้ย ใจร้อน จะว่าไปแล้วนะ เจ้าเขี้ยวมันออกไปตามหาตำราวิเศษกับเสือเหมก็ดีนะถ้าขืนให้มันออกไปตามหาโฉนดกับเรานะ ต้องมีเรื่องสักวันแน่ จะหลงอะไรกันนักกันหนา
ผมว่า พอเลี้ยงไปพักผ่อนก่อนดีกว่าไหมครับ พรุ่งนี้ต้องออกเดินทางไปเอาโฉนดแต่เช้า